สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาทดสอบนะครับแอม เสียงดีมากๆนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับเป็นแอม JBL นะครับ รุ่น ESC 230 นะครับผมเป็น Surround Processor and Amplifier นะครับเป็นแอม 6 Channel นะครับผม ใช้งานได้ทั้งดูหนังฟังเพลงนะครับเสียงดีมากๆตามมาตรฐานยี่ห้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังสภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับที่สำคัญนะครับ มีรีโมทตรงรุ่นมาด้วยนะครับบางท่านคิดว่ารุ่นนี้ไม่มีรีโมทนะครับมีรีโมทนะครับ รีโมทตรงรุ่นหายากมากๆเลยนะครับหายากกว่าตัวเครื่องอีกนะครับผม แล้วก็ผมหาเป็นเหมือนคู่มือการใช้งานมาไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อ ท่านใดนะครับอยากจะ นำไปใช้ประโยชน์ในการต่อช่องสัญญาณต่างๆมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่ทำความเข้าใจได้ไม่ยากหรอกครับผม ก็หามาไว้ให้นะครับผม มาดู รีโมทนิดนึงนะครับรีโมทรุ่นนี้นะครับ คิดว่า ควรที่จะมีเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม้จะปรับได้ที่หน้าเครื่องนะครับ แต่เวลาเราปรับแต่งเสียงนะครับอย่างเช่นปรับแต่งเสียงในระบบ เลือกโหมดก็ดีนะครับ Center Surround อะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้จากจุดที่นั่งฟังเลยครับมันทำให้ 1 สะดวก 2 มีความเที่ยงตรงแม่นยำนะครับไม่ต้องไปกดหน้าเครื่องแล้วก็ไปนั่งฟังนะครับผม มีประโยชน์มากๆเลยครับแพงด้วยหายากด้วยนะครับรีโมทของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานของเครื่องนะครับสวิตช์ปิดเปิดเครื่องอยู่ที่ด้านข้างนะครับเครื่องนี้ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับผม ปึ๊บ กดเปิดเครื่องนะครับ มาดู การปรับแต่งเสียงอะไรต่างๆก่อนก็ได้นะครับปุ่มกดก็จะเป็นปุ่มกดแบบกึ่งสัมผัสนะครับเป็นปุ่มกดแบบนิ่มๆนะครับผมอันนี้จะเป็นวอลลุ่มขึ้นลงนะครับ ไฟหน้าจอ ติดครบทุกอย่างเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นปรับระดับ ปรับระดับเสียงของ center และ surround นะครับ อันนี้ปุ่มปรับเบสนะครับ ปรับแหลม อันนี้ปุ่มปรับแหลม อันนี้ปุ่มปรับเบส มีปุ่ม bass boost ด้วยนะครับ กดปิดและกดเปิด ตรงนี้จะเป็นตัวเลือกปรับ balance นะครับ ซ้ายนะครับ นี่ขวานะครับผม นี่ตรงกลาง นะฮะ ไฟจะต้องติดนะครับ ปึ๊บ ไฟจะติดปกตินะครับ อยู่ตรงกลาง ตัวนี้เป็นตัวเลือกปรับ center และ surround นะครับ เมื่อเลือกมาที่ center ไฟ center ก็จะขึ้นนะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็ปรับระดับ center เห็นไหมฮะ ไฟก็จะขึ้น อยู่ตรงกลาง อันนี้ มา surround นะครับ ไฟก็ต้องติดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่กดอะไรมันก็จะขึ้นมาเข้าไปในจอโหมดปกติของหน้าจอแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าโหมดแล้วก็กดปุ่ม เนี่ยครับเพิ่มระดับความแรงอันนี้นะครับผม อันนี้ balance ซ้ายขวาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็น Input นะครับ Input เข้าได้ 2 ช่องนะครับ Input 1 กับ Input 2 นะครับ เข้าได้ 2 ช่องแล้วมี Output 1 ชุดด้วยนะครับ เวลาเปิดเครื่องมาเครื่องจะเข้าสู่ระบบโหมด Pro Logic โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือโหมดที่เล่นได้นะครับ มีทั้งหมด 4 อย่าง เริ่มแรกจะเข้า Pro Logic นะครับ Pro Logic เสียงก็จะออก ครบในลำโพงทั้ง 6 Channel นะครับ รุ่นนี้ 6 Channel นะครับ คือ ข้างหน้า2เนี่ยผมมีลำโพงอยู่นะครับ ข้างหน้า 2 นะครับ surround 2เป็น 4 center เป็น 5 และซับวูฟเฟอร์เป็น 6 นะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับรุ่นนี้ซับวูฟเฟอร์สามารถขับซับวูฟเฟอร์แบบไม่มีขยายได้ด้วยนะครับ แจ่มมากๆเลยครับ อันนี้โหมด Pro Logic เนาะ อีกอันเป็นโหมด 6 Channel Digital Direct นะครับ อันนี้จะต้อง ใช้สัญญาณเข้าจากช่องที่เป็น RCA นะครับ ซึ่งตามคู่มือเนี่ยเหมือนมันก็จะมาจากระบบเครื่องเล่น DVD นะครับ ที่เป็นถอดรหัสมาใน 6 Channel นะครับผม ถ้าเราต่อจากแหล่งสัญญาณ Input RCA ขาวแดงทั่วไปเนี่ย กดเลือกอันนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ต้องใช้ร่วมกับระบบดิจิตอล Input ที่เป็นแจ็ค RCA จะอยู่ด้านหลังฝั่งนี้นะครับผม อันที่ 3 นะครับเป็น โหมด Hall and Concert โหมด Hall and Concert เนี่ยนะครับ เสียงก็จะออก รู้สึกเสียงเขาจะตัดเสียง center ออกไปนะครับ อีก 5 Channel ก็จะออกปกติ จะมีความก้องกังวานเหมือนอยู่ใน hall หรืออยู่ในคอนเสิร์ตเหมือนการแสดงสดเลยครับ เสียงจะสดเพราะมากเลยครับ ส่วนอันสุดท้ายสเตอริโอนะครับ สเตอริโอเนี่ย เสียงเนี่ยนะคะจะออกคู่หน้านะครับ และซับวูฟเฟอร์นะครับ ฟังแบบ2 Channel 2 Channel ของเขาไม่ได้ออกเฉพาะคู่หน้าอย่างเดียวจะมีเสียงจากซับวูฟเฟอร์มาเสริมด้วยนะครับ ออกคู่หน้ากับซับวูฟเฟอร์นี่ฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า Pro Logic เนี่ยเสียงออกครบ 6 เลยนะครับผม อันนี้อธิบายการใช้งานคร่าวๆนะครับ ส่วนรีโมทเนี่ยอย่างที่บอกปรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกมากเลยนะครับผม แล้วก็รีโมทเนี่ยจะมีปุ่มที่เรียกว่าปุ่ม test ด้วยนะครับ ไว้สำหรับ test เสียงว่าออกครบทุกลำโพงหรือไม่นะครับผม เดี๋ยวผมกดปุ่ม test มันจะไล่ test ไปทีละอย่างนะครับลองกดดูนะครับ เดี๋ยวเร่งเสียงนิดนึง ครับ นี่ครับ ลำโพงหน้าซ้าย center นะครับ ลำโพงหน้าขวานะครับ ลำโพง surround นะครับอันนี้ test มันก็วนไปครับหน้าซ้าย center นะครับ หน้าขวานะครับ และ surround นะครับว่าเรียบร้อยเสียงออกครบนะครับก็กดปิด เดี๋ยวลองมา ฟังเสียงเขากันดูนะครับผม อันนี้ผมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปิด เพลงดูนะครับผม เสียงดีสุดๆเลยครับสุดติ่งเลยครับเสียงดีมากครับ ปรับแหลมปรับเบสนะครับ
Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you?
เสียงออกครบนะครับ ตามที่ได้เทสไว้
Fill my heart with gladness, take away all my sadness,
ตู้เบสนะครับ
ease my troubles, that's what you do.
ช่องสัญญาณ sub เนี่ยเสียงออก sub ล้วนๆเลยนะครับไม่มีเสียงกลางแหลมปนออกมาเลยนะครับผมใช้ลำโพงนี่ฮะ NX 300 เป็นตัวตู้ sub นะครับเสียงจะไม่ออกดอกแหลมเลยออกแต่เฉพาะ sub นะครับ เรียกว่าสัญญาณ sub ล้วนๆเลยครับ
Fill my life with laughter, and somehow you make it better. Ease my troubles, that's what you do.
เดี๋ยวปรับเป็นแบบอันนี้ถ้า6 Channel มันจะไม่ออกนะครับมันจะต้องต่อสัญญาณเฉพาะของเขาไปที่ระบบโหมดเสียง Hall and Concert นะครับ เสียงก็จะพุ่งออกมาเหมือนแสดงสด
And at the end of the day,
อันนี้โหมดสเตอริโอนะ ครับ
thanks and pray to the one, to the one. Have I told you lately that I love you?
มาที่ Pro Logic สักทีครับ
Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take away all my sadness,
รีโมทก็ใช้ได้ปกติหมดเลยนะครับ
ease my troubles, that's what you do.
ก็ทดสอบให้ดูการใช้งานคร่าวๆนะครับ เรื่องเสียงเนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นจุดที่หายห่วงเลยครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ คมชัดนะครับ แล้วก็แบบฟังแล้วไม่บาดหูด้วยนะครับ เบสเนี่ยเป็นอะไรที่ฟังเพราะมากเลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ลำโพงที่เลือกใช้ด้วยนะครับผมก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าการันตีว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตามยี่ห้ออยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับมีรีโมทมาให้ครบตรงรุ่นเลยครับ มีคู่มือแถมมาให้ด้วยนะครับ ไฟบ้านเราพร้อมใช้นะครับ สภาพก็สวยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมด้วยนะครับผม JBL ESC 230 นะครับใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ